มาเลยพักครึ่งนะครับ ระหว่างเกมแมนยูเวสต์แฮมนะครับ วันนี้ มายังเอ่ย มายังจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ มาคุยกันหน่อยนะครับ ระหว่างพักครึ่งนะครับแมนยูเวสต์แฮมนะครับ ดูบอลกันอยู่หรือเปล่าจ้า เข้ามาคุณ สวัสดีครับ คุณอติวิทย์นะครับกรีนวูดไอ้กรีนวูดมันเป็นอะไรวะ มันบ้ายิงอย่างเดียวเลยอะ จริงครับคุณเอก ไอ้กรีนวูดนี่คือแบบ หลุดไปกี่ครั้งนะ ไม่เคยดูเลยว่าโรนัลโดยืนอยู่ หรือว่าใครยืนอยู่ เหมือนมึงไม่มีปุ่ม X อะมึงมีแต่ปุ่มสี่เหลี่ยมอะมึงยิงอย่างเดียวเลยบ้ายิงมากยิงอยู่นั่นอะไอ้กรีนวูดอะ คุณกรวิทย์บอกอึดอัด ฉี่เหนียวเลย น่าเบื่อมาก ครึ่งแรก ไม่มีโอกาสยิงเลยครองบอลดีครับ แต่ว่าจังหวะจบไม่ได้เลยอะ
ก็จริงๆต้องถือว่าส่วนใหญ่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่
แต่ผมชอบนี่มากเลยชอบดีแคนไลท์ของเวสต์แฮมอะ
ถือว่าเกมรับของเวสต์แฮม
ดีแคนไลท์เล่นดีมาก อยากได้อะ
แมนยูไม่ได้มีโอกาสจะ
อยากได้มาอยู่แมนยูมากนะครับดีแคนไลท์นะครับ
เลยด้วยซ้ำ
สวัสดีครับ
ก็อาจจะบอลมากกว่าอยู่
สวัสดีครับ ครึ่งหลังคิดว่าต้องเปลี่ยนยังไง
ว่า
ผมว่าอีลังกาโดนออกแน่อีลังกา
ใน โลกมันถือว่าน้อยครับโรนัลโดก็
วันนี้เล่นปีกซ้ายนะครับ
ตลอด จังหวะก็ทำได้ยาก
ก็ไม่ดี
ก็แน่นอนครับ
ไม่ดีเลย
เวสต์แฮมก็รู้ว่า
อีลังกาไหวไหมนายน้อย
น้อยแค่ไหนแต่การ
ไม่ไหวอะ
ยูโรก็วันนี้ก็
แต่ผมว่าอีลังกามันเป็นลูกรักของลังนิก ได้ลงตัวจริงเกือบทุกนัดอะหลังๆอะก็คือเขาช่วยเกมรับดีครับ แต่ว่า
ที่แผงกองกลางของเวสต์แฮม
เกมลุกมันไม่ค่อยดีนะผมว่าอีลังกา
เป็นพิเศษนะครับในเกมนี้เดี๋ยวเราไปดู
กรีนวูดไม่วิ่งหาช่องใช่ครับ ลูกนั้นอะ
จังหวะที่น่า
ที่ชิ่งกับดาโลอะ ไอ้ดาโลไปแล้วไอ้กรีนวูดขาแบบขาตายอะ มันไม่ยอมไปอะ
เข้าไม่ถึงครับ
สวัสดีครับ เปลี่ยนเกมยังไงดีครึ่งหลังบอกหน่อย
นิดเดียว
เด็กผีว่าไงดี เปลี่ยนเกมไงดี เอาใครออก เอาใครออก มีใครอยากได้เดแคนไลท์เหมือนผมมั่งนะครับ ใครอยากได้เดแคนไลท์มาแมนยูนะกดหนึ่งหน่อย ผมอยากรู้ว่าเด็กผีเนี่ย อยากได้เดแคนไลท์เหมือนผมป่ะ
ก็เลือกจ่ายให้กับ ดิโก้
ถ้ากดหนึ่งนะครับ อยากรู้
ไม่ถนัดด้วยครับ
มันยิงทุกจังหวะจริง ๆ ใช่ครับ
พอดาโลมาเล่นแบ็คนี่
ไอ้กรีนวูดยิงทุกจังหวะ
จะเติมขึ้นสูงจริง
ควรได้ลูกโทษไหมอ่ะแต่ผมว่าโดก็ล้มง่ายนะสำหรับผมอ่ะ ก็ไม่ได้ควรได้ขนาดนั้นนะ ผมว่า
เลือก
คนสวย
ไม่อยากมองเห็นเยอะ
เอากรีนวูดออกเอามาต้าลง มาต้าเขาทีมเวิร์กดีนะ แต่ว่าเขาอายุเยอะแล้วไง แรงวิ่งอาจจะแบบไม่ไหว 2,700แล้วนะคนดูตอนนี้ ไม่ครับ พักครึ่ง
เล่น
กูชวน FC ไปดูไอ้นี่หน่อยดิหล่อยังเจ้า
ลอยจังลอยจังหู้แหวะลอยจังลอยจังเจ้านะ
เด็กผีมาแล้วเด็กผีมาแล้ว
บา ยปุ้ม
มาแล้วเด็กผีมาแล้ว มีแต่คนด่ากรีนวูด มีแต่คนด่ากรีนวูดเนาะ มีแต่คนด่ากรีนวูด
ดูจากไต้หวัน ก็กินบูธอะเหมือนก็ว่าเขาเป็น robot คือเขาว่าถูกเหมือนแบบว่ามีในระบบสมองเขาคือว่าเมื่อบอลถึงชั้นจะต้องยิงเท่านั้นเออเขาอายุ 19ใช่เขาอายุ19ใช่ปะ
แม่งบ้ายิงอะ
ก็ยังเด็กอะ ต้อง
แม่ง
ต้องต้อง
บ้ายิงไปอะกรีนวูดอะ
ต้องรู้เรื่องอะน้องไม่ค่อยรู้เรื่องอะ แต่น้องเขาก็แต่เวลาแต่
เห็นไหมบวกหนึ่งเห็นไหมบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งคืออะไร
บวกหนึ่งก็คือผมบอกให้ FC กดหนึ่งมาเด็กผีใครอยากได้ดีแค่ไลท์ผมชอบมากเลย ดีแค่ไลท์นี่คือแบบ อยากได้แทนไอ้เฟสมากอะ
เฮ้ยแต่เป็นเวลาเฟรดเล่นดีก็เล่นดีนะ
ไอ้เฟสมันอะดีนัดเดียวแล้วก็ ห่วยสามนัดจะดีนัดเดียวห่วยสามนัดแต่สองนัดหลังสุดเขาส่งทุกนัดนะ
ก็แล้วแต่เขาไง
เฟสอะเออ ส่งทุกนัดนะ
แต่ว่าเหนียวมากเลยกองหลังเวสต์แฮมเหนียวเหนียว
ก็จริงที่เหนียวก็ไอเดแค่ไลท์แหละน้อง
นะวิ่งนะ
มันเก็บบอลได้หมดเลย
ใช่วิ่งแบบอะไรขนาดนั้นนะ
โอ้ คู่เบนฟอร์ดทดเวลา19นาที
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มีโดรนมีคนบินโดรนลงมากลางสนาม
ใครอ่ะ
โดยไม่รู้ว่าใครไม่รู้บังคับโดรน
น่ากลัว
เออเนี่ย
เหรอ4,000สวัสดีค่ะแอนดี้โคต้องลงแล้วใครอ่ะ
สวัสดีครับ เอ็ดดี้โคก็อดีตกองหน้าแมนยูรุ่นผมมาตอนผมดูใหม่ๆโคยอร์กเชลลิงแฮมอะไรเงี้ย
เหรอแล้วเขาอยู่แล้วเขายังอยู่ที่นี่อีกเหรอ
ก็ยังอยู่แต่ว่าเลิกเล่นละแก่ละ แต่ยังอยู่
ถ้าแมนยูแพ้ผมขอก้อยได้ไหม
มึงก็ได้ขอทุกอาทิตย์เลยล่ะนั่นแหละ ถ้าแมนยูแพ้
ไม่เขาเพิ่งชนะไปนะ
โอ้โหมันเล่นไม่ดี
สวัสดีค่ะเอาคาวานี่เอออยากได้พี่คาวานี่ลงเหมือนกันค่ะจริงๆแล้วอยากดูวานาเบกด้วย
คาวานี่อ่ะ ผมว่านะวันเดอร์เบกอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ
ต้อง แม่นะใช่อยากอยู่ในนั้นนะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละเพราะว่า
อยากรู้เรื่องราวอ่ะเพราะว่าวานาเบกอะถึงจะเปลี่ยนโค้ชกี่คนอ่ะเขาก็ไม่ได้ลงสักทีอ่ะ ใช่ไหม
พี่อุคิดถึงเอาไว้ยอกพี่อุ
สวัสดีค่ะ
อย่าใจได้
คุณอุยัดใจได้
ก้อยวิเคราะห์เกมเก่งนี่ก้อยรู้หมดแล้วอ่ะก้อยคุณว่าเกมเป็นไงครึ่งแรก
บอลก็ดอนอยู่นั่นนะ
เกมเป็นไง
ก็กรีนวูดนั่นแหละกรีนวูดไม่ยอมส่งอ่ะ
โค้ชก้อย
แล้วก็ก้อยรู้สึกว่าเขาเปิดบอลกันไม่แม่น เปิด ทั้งวาลาแล้วก็แม็กควายอ่ะเปิดไปอ่ะเปิดไปหาใครไม่รู้เปิดไปหาคนดู
คือคุมเกมดีคุมเกมเยอะแต่ว่าบุกไม่ได้เลย
ไป แต่ว่า ใช่คือปิดไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลยแล้วก็น้องอีลังกาก็ยังเด็กเขาบอกให้ส่งไปทางนู้นอ่ะน้องก็บอกเห็นนะน้องก็บอกส่งไปทั้งที่มันว่างอ่ะ
ส่งบอลคืนหลัง แต่ก้อยเขาชอบอีลังกา
ไม่หนูเพิ่งชอบเพราะว่าลูกนั้นเขายิงสวยจริงเนาะทุกคนเนาะที่เขาคือเดาะขึ้นมาแล้วเขาก็เอาหัวมงอ่ะหนูว่าลูกนั้นสวยแต่ว่าหนูก็ว่าเขายังเด็ก
มง ผมว่าจริงๆอีลังกาความเก่งสู้แรดฟอร์ดไม่ได้สู้ลินการ์ดไม่ได้
แต่น่าจะได้ลูกเด็กดีนะ
อาจจะได้ลูกแบบว่าเชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังลังนิก
แล้วก็อาจจะแต่นี่คิดเริ่มคิดเยอะแหละ เหมือนแรกๆเขาคิดไม่เยอะขนาดนั้นอ่ะเขาเลี้ยงไปอ่ะ
เนี่ยลูกแรกเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
บูโน่ตัดบอลได้เนี่ยส่งมาทางขวาเนี่ยพี่โดรอ เนี่ยรอเนี่ยรอเนี่ยรอเนี่ยไอ้กรีนวูดโอ้โห 2-3 คนมึงก็ยังอัดอยู่นั่นอ่ะ
มันดื้อเนาะ
เห็นไหม
โอ้ยแต่ลูกที่บูโน่ส่งให้พี่โดดีนะ ดีนิดเดียวเองอ่ะ
เนี่ยผมคุยกับน้องก้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวบ้านเสร็จอ่ะจะมาไลฟ์กันทุกครั้งครับทำรายการบอล เพราะก้อยเขาเริ่มรู้เรื่องบอลเยอะแล้ว
ทุกคนอยากดูพวกเราคุยเรื่องบอลกันไหมแล้วก้อยก็อยากให้พี่นิกกี้เดี่ยวด้วยเดี่ยวแบบ เดี่ยวไม่กี่นาทีอ่ะเพราะเขาเล่าเรื่องเก่ง อ่ะอวยซะอีกมีใครอวยกับหนูไหม
เขาก็อวยผมอะเขาชอบผมเล่านู่นเล่านี่